ครับลุยครับ นี่ก็เห็นบักหอยแล้วครับเอาบักหอยไว้ก่อนนะครับนี่ ครับเก็บหอยก่อนครับ หอยเชอรี่ หมากหนึ่งครับผม หมากหนึ่งโอ้กุ้งขี้หินหลายพี่น้อง ไม้นี่ก็เป็นไม้อยู่ ข้างแป้งย่างผมนี่แหละครับผม นะครับเห็นหุงเนี่ยว่าเนาะไฟผมก็คือจังมีแหละเอาเร่งเต็มที่แล้วครับ เมื่อตอนไหนก็เอาตอนนั้นเนาะ นี่ครับมากับผาคู่กายครับ ผาดำยิงโอ้เห็นแล้วพี่น้องเห็นบ่ครับตะกับ เห็นบ่ครับนะตะกับนอนอยู่ครับ นะครับตะกับ นะครับตะกับ เห็นบ่เนาะมองป้ายลูกศรผมลงพอดีเลยครับ ตะกับใหญ่อยู่ครับ เรียบร้อยครับ ได้ครับ นี่ครับ ขออนุญาตเก็บครับ มาแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าสิเห็นบิ๊กเบิ้มพี่น้อง จะสิเตลิดถอดใส่ดอก บิ๊กเบิ้มเลยบางทีนี่นี่ก็ตัวแรกเลยครับ บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม นี่ครับเนี่ยมันวงไฟผมด้วยครับนี่โอ้ตัวนี้บ่แม่นตัวนี้น้อยอยู่ เห็ดเพิ่นบิ๊กเบิ้มนี่น่าสิอยู่นำกันนี่ล่ะนี่ นี่เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้วครับมองไฟผมนี่ มีสองตัวมีสองตัวพี่น้องเห็นบ่ เขามาหาผมสิยิงได้บ่นี่เรียกเขามาหาผมเลยนี่ นี่ครับนี่ ข้างหน้านี่เขาสิยิงได้บ่นี่ ยิงไล่นี่บ่แม่นนะครับพี่น้องบ่ถือเด้นี่ บิ๊กเบิ้มเห็นบ่พี่น้อง เอ้าโอ้ยขาด หาเหลี่ยมหาทรงพี่น้อง เขามาใกล้โพด มันอยู่ในตั้งฉาก ถ้าเป็นดำยิงน่ะสิบ่พลาดอะเด้ แต่เขายิงจากข้างเทิง ลงข้างล่างนะพี่น้อง หายจ่อย ใหญ่คัก อ๋อตัวนี้นี่ตัวนี้ก็โอ้ยตัวนี้น้อยโพด แต่บ่เชิงมาน้อยหรอกพี่น้องก็ถือว่าใหญ่อยู่ แต่เอ๊ะมันกี้นี่แหม แม่น้ำเศร้าคุณน่ะเด้ น้ำเศร้าคุณน่ะพี่น้อง เสียงคันขากห้องหาครู โอ้ยอดเลยพี่น้องเอ้ย ข้าจะหาเหลี่ยม เดี๋ยวค่อยเวียนมาใหม่ครับเพราะมันเป็นท่าน้ำไหล เดี๋ยวมันก็ใส ยังแห้งอย่างนี้พี่น้องตัวเมื่อกี้นี่ ใหญ่กว่าตัวแรกเลย มันอยากก้าวไว้ครับ ก้าวไว้มัน สิพลาดโอกาสสิเพิ่นแขะ เอาเดี๋ยวไปต่อครับ ไปต่อครับ ต่อครับ สิมีเพิ่มแต้มบ่ นี่จะกลับหน่อยกับลูกกระสูบ ตะกับน้อยกับลูกกระสูบเนาะ ครับตะกับน้อยๆเห็นบ่มองวงไฟผมตะกับน้อยครับ เฮ้ยแห้งลงน้ำเลิกแห้งหนาวพี่น้องเอ้ย ขนาดบ่ได้ดำยิงเลยครับนี่ ย่างโคก ย่างโคกยังหนาว ต่อครับหมานแล้วนะครับ ถือว่าโอเคแล้วครับ2แต้ม นะครับหมอตะกับ2แต้มครับไปลุยต่อครับผม นี่ตัวหนึ่งนี่ จะนำคุณพี่น้อง โอ้นี่ เดี๋ยวหา คุณ เนี่ยมันไปผมด้วยครับเห็นบ่ อ๋อลบแล้วลบแล้วแล้วพี่น้องพี่ เขามามองน้ำคุณแล้วพี่น้อง เอาบ่เห็นจ้อย โอ้นี่ เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ขออภัยด้วยครับ เอาเรียบร้อยพี่น้อง ดินมานี่ ดินมานี่เรียบร้อยพี่น้อง อยู่บ่ เอาโอ้อยู่พี่น้อง ตกใจหมด อนุญาตเก็บครับ อนุญาตเก็บครับ ครับต่อครับ ก็จะได้กะสิ จะท้ายไปหมดครับรอบสุดท้าย ว่าเดี๋ยวสิ ขออนุญาตเนาะออกหากินหาอยากก็รอสรุป ผลงานเอาเดียวกัน นะครับผม ว่าป้า หลายครับ หลายอยู่ครับ ใจห้อนโพด ยิงบืดหลาย พุ่นตัวหนึ่งครับแล่นพุ่นล่ะ นะครับขออภัยนะครับในความบ่ชัดเจน ในภาพ เพราะอีมองสูบเครื่องสูบน้ำ หลายตัวพี่น้องเดี๋ยวสิรอเวียนกลับมาใหม่ครับผม รอให้น้ำเพิ่นเซาคุณก่อน นะขออีกสักช็อต เอาอีกสักช็อตก่อนนะนี่บ่ เอาจักช็อตกันนะ ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้โห พุ้น เห็นแล้วพี่น้อง เห็นบ่ พุ้น ทำไฟผม พุ้น พุ้น เห็นบ่ พุ้น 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 ไปแล้ว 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 พุ้น โอ้ย ไฟพุ้น หายจ่อย ไฟกับกล้องบ่เข้ากันเลยพี่น้อง ไฟกับกล้องบ่ไปนำกันเลย อันนี้ก็ตัวน้อยเพิ่น น้อยโพดครับ บ่เอาครับ ไฟกับกล้องบ่สามัคคีกันเลย ตามที่หม่องนี้มีขอนไม้เพิ่นสิคักเลยพี่น้อง นี่ก็ตัวน้อย เห็นบ่ เห็นบ่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ลูกศรชี้ให้เบิ่ง ลูกดอก แต่บ่ยิงเด้อครับ ผมสิชี้ให้เบิ่ง นั่น ไปละ นี่ เขาไปไต่ไอ้นั่นนะครับ นี่ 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 เห็นบ่ ดากคนนี่ นี่ นี่ พุ้น พุ้น ไปแล้วพุ้นครับ เอาละครับ เดี๋ยวถ้าติดตามสรุปผลงานทีเดียวเลยครับผม ขอบคุณครับ ครับ ขึ้นแล้วครับผม หนาวบ่ไหวครับ ไปบ่ไกลแล้วครับ หาพอได้กินได้อยากนะพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณครับผม